ครับก็ ถัดมาครับก็เป็นระบบสื่อสารอีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่าเป็นระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมครับ ซึ่งปัจจุบันระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมก็ มีความสำคัญพอสมควรเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นระบบโทรศัพท์ทางไกลแล้วก็การแพร่สัญญาณระบบของระบบโทรทัศน์ ข้ามทวีปอะไรพวกนี้หรือ การให้บริการข้อมูลทางด้านพยากรณ์อากาศหรือ ระบบ ข่าวสารของทางทหารรวมถึง พวกสำรวจทรัพยากรและก็สภาพภูมิอากาศต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น ใช้ในระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมแทบทั้งสิ้นนะครับฉะนั้น นอกจากนั้นแล้วนะครับ ระบบสื่อสารโทรศัพท์เคลื่อนที่นะก็ยังคง ปัจจุบันก็คือ ยังคงเป็นใช้ ระบบโทรศัพท์ที่สามารถใช้เป็นระบบโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ทีนี้ไอ้การพัฒนาของระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมเนี่ย มันมีเริ่มแรกจริงจังประเทศแรกนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมครึ่งวงโคจร ของโลกก็คือประเทศสหภาพโซเวียตนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศสหภาพโซเวียต ก็ แตกมาเป็นประเทศรัสเซียนะครับแล้วก็ย่อยๆหลายประเทศแต่สมัยก่อนหลายๆประเทศรวมกันก็เรียกว่าเป็น สหภาพโซเวียตนะครับ ก็ได้ส่งดาวเทียม <coughs> ดวงแรกนะฮะเป็นดาวเทียมสื่อสารดวงแรกชื่อว่าสปุกนิกนะครับ ก็คือขึ้นสู่วงโคจรได้เมื่อวันที่ 4 ตุลา 1957 ก็คือส่งขึ้นไปอยู่เหนือจากพื้นโลกประมาณ 900 กิโลเมตรนะครับ ฉะนั้น ซึ่งจะเห็นว่าดาวเทียมดวงแรกส่งขึ้นไปความสูงมันไม่มากนักฉะนั้น ไอ้ค่าความเร็วของดาวเทียมครับมันก็จะ เดินทางเร็วกว่าโลกหมุนรอบตัวเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยวงโคจร ของโลกหมุนรอบตัวเองก็จะอยู่ที่ประมาณ 24 ชั่วโมงครับ ทีนี้ต่อมาดาวเทียมแล้วก็ ระบบการออกแบบดาวเทียมแล้วก็จรวดที่ใช้ส่งดาวเทียมมันมีสมรรถนะที่สูงขึ้น ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะส่งดาวเทียมได้ไกลออกไปก็คือเข้าสู่วงโคจรที่ระยะสูงขึ้นในระดับที่ประมาณ 36,000 กิโลเมตร ซึ่งไอ้ระยะทางดาวเทียมที่อยู่ห่างจากพื้นโลกประมาณนี้นะครับมันคือระยะที่วงโคจรของดาวเทียมเนี่ย ใช้เวลา หมุนรอบโลก เท่ากับ เวลาที่โลกหมุนรอบตัวเองพอดีก็คือ ประมาณ 24 ชั่วโมงครับฉะนั้น เวลาเรา ยืนอยู่บนพื้นผิวโลก แล้วเราก็หมุนรอบตัวเราเองในขณะที่ดาวเทียมก็โคจรรอบโลก ที่เวลาเดียวกันฉะนั้นเราเวลามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราก็เปรียบเสมือนว่า ดาวเทียมมันอยู่นิ่งๆมันไม่ได้ เคลื่อนที่ไปไหนก็เพราะว่า เรากับดาวเทียมเนี่ย เคลื่อนที่ไปพร้อมกันครับ ซึ่ง ไอ้วงโคจร ระยะที่เรากับดาวเทียมเคลื่อนที่ไปได้พร้อมกันเนี่ยเราเรียกวงโคจรนี้ว่าวงโคจรค้างฟ้าหรือว่า geostationary orbit ครับ